จะพาพี่รุธเนี่ย ไปดูที่สัตว์สปีชีส์
คืออะไรเอ่ย
ที่ต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้ปวดหัวกรมประมงปวดหัวกันมากเลย
ทำไมอ่ะ
เพราะมันขยายพันธุ์เร็วมากขยายพันธุ์ไม่พอมันกินสัตว์ต่างๆในแม่น้ำเนี่ยเป็นจำนวนมหาศาล
เออ อ๋อมันทำลายระบบนิเวศด้วย
ถูกต้องนั่นก็คือปลาหมอคางดำ
โอ้โห โอ้
ซึ่งต้องบอกพี่รุธอันนี้พี่รุธคางดำป่ะเนี่ย
อ๋อไม่ใช่ผมไม่ใช่ปลาหมอ
คางเหลือง
<laughs> คางเหลืองไม่แน่นอน <laughs> คืออย่างนี้
<laughs> ฮะ
มันเป็นคางดำมันเป็นสัตว์สปีชีส์
ครับ
ที่ขยายพันธุ์เร็วมากแต่ที่สุดแล้วเขาบอกมันกินได้ไหมเหรอ
ฮะ มันกินได้แต่เนื้อไม่อร่อย
ไม่อร่อยใช่ไหม
ตัวมันนิดเดียวตัวมัน2 นิ้ว3 นิ้วใหญ่สุดประมาณ3
อ๋อ
นิ้ว
เออ
แล้วกินแล้วเนื้อมันจืด
เนื้อมันจืด
เนื้อมันจืดแล้วมันกินไม่อร่อย
อ่า
คือเขาบอกว่าที่ก่อนที่จะเข้ามาเนี่ยมันเข้ามาประมาณปี 53จากประเทศกาน่า
อืม อ่า
รู้จักโจอี้ไหม
เดี๋ยวนะมันว่ายมาอีกเหรอ
ไม่ใช่คนนำมาสิโอ้โห
อ๋อ <laughs> เผื่อจะถึงกี่ปี <laughs> เออ
โอ้โห โจอี้กาน่า
รู้จักอยู่ตลาดละสวายของศรีนี่ไงตลาดกลางละสวายนี่ขาย
นี่ นั่นในประเทศของโจอี้เนี่ย
ใช่
โจอี้กาน่าบางคนบอกประเทศกาน่าประเทศไหนนึกถึงคุณโจอี้นะฮะที่เป็นดาวตลกโจอี้กาน่าประเทศนี้แหละฮะ
อ่า ครับ อ่า อืม
มามีคนเนี่ยที่เอามาวิจัย
อ่า
จากเดือนธันวาวันที่22ปี
ครับอ่า
53แล้วก็เอามาตรวจพบมาวิจัยกรมประมงก็ไปตรวจพบนำเข้ามาแค่ 1,400 ตัว อ่อนแอเดินทางมาเนี่ยอ่อนแอประมาณ600ตัว
อืม
ก็อ่อนแอก็กระเปี้ยกระเป๋าตายบ้างอะไรบ้างประมาณ600ตัว
อ่า
ที่เหลือเนี่ยตัวแข็งแรงแบบรอดมาเลยนะที่กรมประมงเขาไปตรวจเนี่ยประมาณ50ตัวเท่านั้นนะพี่รุต
เอามาวิจัย
เอามาวิจัยเหลือประมาณ50ตัว
พอวิจัยเสร็จปุ๊บเขาเอาไปไหนอ่ะ
ฟาร์มวิจัยเขาก็มาที่ฟาร์มวิจัยที่จังหวัดสมุทรสงคราม
อ่านี่
สมุทรสงครามก็ทำการวิจัยเสร็จแล้วทีนี้เขาก็ บอกว่าตายหมดแล้ว
อ่า
กรมประมงก็ตายใจ
ครับ
ก็บอกว่าตายหมดแล้ว ผ่านไปไม่กี่ปีครับตั้งแต่ปี53ปี53ตอนนี้ประมาณ11ปีถูกไหมฮะ ใช่ไหม
ครับถูกต้องถูกต้อง
11ปี
ครับ
ก็มีการพบระบาด เยอะมาก
อ๋อ
มากกว่า 1,400 ตัวที่นำเข้า
แสดงว่าพอวิจัยเสร็จแล้วเนี่ยมันมีการเล็ดลอดเอาไปปล่อยหรือยังไง
มันหลุดไปได้ยังไงอ่ะ
มันหลุดไปปล่อยมันก็เลยเพาะพันธุ์อย่างที่น้องโบ้ว่า
ครับ
แล้วมันเพาะพันธุ์เร็วมากเลย
ฮะ
เออ
ซึ่งต้องบอกว่าระบาดไป8จังหวัดแถวแถวสมุทรสงครามสมุทรสาครฉะเชิงเทราชลบุรีรวมไปถึงกลางทะเลก็มีแล้ว
โอ้โห เออ เห็นบอกล่าสุดเรียนมาในกรุงเทพแล้วนะ
มาในกรุงเทพเนี่ย
<laughs> โอ้โหมาไวมากเลย
ตรงหนองมักกะสันเนี่ย
เออ
โอ้ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยผู้ว่าเนี่ยกุมขมับเลย
ผู้ว่าชัชชาติ
ผู้ว่าชัชชาติกุมขมับเลย
อ่า
จะสั่งจับแล้วไปทำปลาร้าก็กระไรอยู่
วันก่อนก็ลงพื้นที่ไหมเหรอ
ลงพื้นที่ไปดู
ไปกับสสก้าวไกลไปดูปลาหมอคางดำ
ปลาหมอคางดำ
เออ
มันจะทำยังไงได้
อ่า
บางคนบอกว่าเอาไปตากแดดแล้วให้ประชาชนขายเนื้อมันไม่อร่อย
เมื่อวานนี้บอกไปลุมจับกันเลยนะที่บึงมักกะสันเนี่ย
อ๋อไปลุมจับ ฮะไปลุมจับมันก็ไม่อร่อยอ่ะ
เออ
มีอย่างเดียวนะถ้าพูดตามตรงนะ
ครับ
ถ้าทำได้แล้วก็มันเป็นทางออก
อืม
คือไปเป็นทำเป็นอาหารสัตว์
อ๋อ
เช่นอาหารกุ้งอาหารปลา
เอาไปแปรรูป
แปรรูปอย่างนั้นนะทำได้
ดีกว่าแต่ถ้าเอามากินมนุษย์กินเองเนี่ยมันไม่อร่อย
ฮะ
อืม
ระดับวิรุธเนี่ยจะกินปลาหมอคางดำเหรอ
ไม่มีตังค์ก็กินเหมือนกันนะ <laughs> เออ
<laughs> ไม่ใช่มันรู้สึกว่าเขาบอกกันว่าคนที่เขากินอ่ะมันจืดมันไม่เหมือนปลานิล
เออ ครับ อ๋อ เออ
ไม่เหมือนปลาทับทิม
นั่นหมายความว่าโอเคละคนที่เขากินปลาโดยปกติแล้วเนี่ยเขาจะรู้รสชาติอยู่แต่เขามันอาจจะใส่เครื่องเยอะหน่อยไง
รู้เลย ไม่แต่ตัวมันผอม
ตัวมันผอมใช่ไหม
แล้วมันเลี้ยง
ก้างเยอะ
ก้างเยอะตัวผอมรีบโอ้โหบอกเป็นปัญหามากตอนนี้
เออ อืม อ่า
เป็นปัญหาจริงๆก็บอกว่ามาเดินทางมาถึงในกรุงเทพก็มี
ครับ บึงมักกะสัน
คลองมักกะสันที่เป็นคลองกลางกรุงเนี่ยคุณผู้ชม
อ่า
มันมาได้ยังไง
จนชาวบ้านรู้ไงไปลุมจับนี่น้องโบเยอะไหมล่ะ
นี่โอ้โหลอย
อ่า
อันนี้มันขาดออกซิเจนหรือไงฮะ
โอ้โห
อ๋อให้อาหารมันเหรอหรือไงเอามัน
ไม่มัน ลอยคอแบบนี้เลย
โอ้โหลอยมาเยอะโอ้โหดูตักแบบไม่หนีเลยอ่ะ
เออ เห็นไหม ก็ไม่รู้แหละเมื่อวานนี้ตามรายงานข่าวเนี่ยบอกโอ้โหไปพอชาวบ้านรู้นะไปก็เลยเอาสวิงเอาตะข้องเอาอะไรไปช้อนอย่างนี้เลย
ทำไมเมื่อวานเนี่ยที่มีการดินเนอร์กันพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ย
ฮะ ทำไมไม่เอาไปทำเมนูใช่ไหม
<laughs> ทำไมไม่เอาไปทำเมนู
เออแล้วท่านธรรมนัสเป็นเจ้าภาพด้วย
โอ้
อยู่กระทรวงเกษตรด้วย
ถ้าอย่างนี้นี่ฮือฮากันเลย
เออ
เมนูปลาหมอคางดำ
ไม่แน่นะ
กินแล้วอาจจะครวญครางก็ได้
ไม่แน่นะเดี๋ยว ดินเนอร์พรรคร่วมครั้งต่อไปอาจจะเอาไปเป็นเมนูก็ได้เออ
<laughs> คางดำนะ
ครับ
ผมว่า
แล้วเป็นไงบรรยากาศเป็นไงเห็นไหม
เนี่ยพี่มันน่ากินไหมเนี่ยอ่ะอันนี้โตเต็มวัยแล้วนะ
อ้าว คือคนไม่รู้เขาคิดว่ากินได้ไง
ไม่แล้ว
คนไม่รู้เขาจับไปขายไงน้องโบ้
โอ้แล้วใครจะมาซื้อเขารู้กันหมดแล้ว
นี่ไงไอ้มาใช่ไหมเยอะไหมล่ะ
เยอะฮะ
เออ
เนี่ย มันมาจากไหนเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ย ฮะ
เออ
มันเป็นมหกรรมเลยนะเนี่ย
ครับ
ฮะต้องบอกว่าตรวจสอบนะฮะ จำนวนผิวน้ำเนี่ยจะเห็นพบปลาหมอคางดำเนี่ย มีมากกว่าเกือบพันตัว ที่คลอง มักกะสันบึงมักกะสันเนี่ยประตูระบายน้ำที่เห็นอยู่
ครับ
นะครับซึ่งต้องบอกว่า คนตกปลาเนี่ยเขาเห็นมาก่อนหน้านี้แล้ว
ใช่
เขาเห็นมาก่อนที่ข่าวจะมีแล้วนะครับ
อืม
ก็เลยมีข่าวก็เลยชวนเพื่อนชวน คนที่อยู่ในละแวกนั้น
พอใครรู้ก็ไม่รู้แหละมาเลยแหละเฮ้ยไปมีปลา100
มาเลยมาจับ
ตัวอยู่ตอนนี้
เดี๋ยวไปฟังเสียงชาวบ้านกันหน่อยไหมฮะ
เออ ชาวบ้านก่อน ครับ
ไปฟังเสียงกันหน่อยฮะว่าเป็นยังไงครับปลาหมอคางดำ
มองหนูแทนกล้องนะโอเค
โอเคโอเคค่ะ
เราทราบข่าวได้ยังไงว่าตรงนี้มีปลาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อหนูดูไลฟ์สดค่ะดูในโซเชียลก็เห็นว่ามีไลฟ์สดเมื่อตอนเที่ยงใช่ไหมคะหนูก็เลยออกมาเลย
เรามาถึงนี่กี่โมงแล้วตอนนี้เราจับอะไรยังไง
ประมาณบ่ายโมงครึ่งบ่ายสองประมาณเนี้ยค่ะมาก็ลงมือลงไปเลยค่ะ
ลงไปจับ
ใช่ค่ะใช่
ได้เยอะไหมพอเรา
ก็สองกะละมัง ไกลอีกหนึ่งกระสอบโอ้ประมาณ100 200 โลได้ประมาณนี้
เราได้ปลาอะไรมาบ้างอะที่เราไป
เออปลาหมอค่ะแล้วก็ปลาหมอคางดำอ่ะที่ว่ามันเป็นข่าวอยู่อะค่ะตอนเนี้ย
เฮ้ยเราตอนที่เราเจออะเรากังวลไว้ว่าแบบมันจะกินได้ไหมหรือยังไง
ไม่นะคะเพราะว่าหนูรู้ว่ามันเป็นปลามันต้องกินได้อยู่แล้วอ่ะเพราะส่วนมากคือปลาเราเป็นคนใช่ไหมมันก็ต้องกินปลาอยู่แล้ว ก็คิดว่าไม่น่าจะมี
แล้วเรากังวลไหมว่าแบบสภาพน้ำตรงนี้มันอาจจะแบบ
ไม่ค่ะเพราะว่าหนูอยู่ตรงนี้มันตั้งแต่เกิดอยู่แล้วหนูก็เลยรู้ว่ามันไม่ได้สกปรกมันไม่ได้อะไรขนาดนั้นและอีกอย่างตอนก่อนหน้านี้คือว่าฝนมันตกหนักมาช่วง3-4 วันเนี้ยค่ะแล้วก็มันเป็นช่วงที่ว่าเขาจะระบายน้ำอยู่แล้ว มันก็เลยทำให้มีปลาเยอะแบบนี้แต่ว่าตั้งแต่เกิดมาก็ไม่เคยเห็นว่ามันจะมีเยอะขนาดนี้นี่คือครั้งแรกที่ว่ามันเยอะมาก
ปกติอะค่ะ เราเจอเหตุการณ์แบบนี้บ่อยไหมที่มันมีปลามาตายแบบ
ๆไม่เลยค่ะไม่เคยเจอที่นี่คือครั้งแรกมันมาเยอะมาก
คิดว่าทำไมมันถึงมาเยอะเราพอมีรู้ไหม
หนูคิดเป็นเพราะว่าน้ำด้วยที่เขาจะเปลี่ยนน้ำแล้วก็ฝนมันตกบวกกับฝนด้วยฝนตกหนักเกินค่ะ ตกหนักตลอด
เพราะเราอยู่ตรงนี้มาเนาะแล้ว
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็เลยรู้ว่ามันตกหนัก
กี่ปีแล้วที่เราไม่เคยเห็นแบบนี้แล้วรอบ
สามสิบ30 ปีแล้วค่ะหนูเกิดมา30 ปีแม่หนูก็อยู่ตรงนี้มาตั้งแต่สาวๆแม่ก็บอกไม่เคยเห็นว่ามันจะเยอะขนาดนี้
สุดท้ายนี้เราแบบเรื่องคางดำเราแบบไม่เคยเจอเราแบบ พอเราเห็นเราแบบรู้สึกยังไงแบบแรกที่เราเจอ
เห็นแวบแรกก็รู้สึกว่าอยากจะจับมันไปกินแหละเพราะว่ามันจะทำลายระบบนิเวศอะ ใช่ป่ะเราก็คิดอย่างเงี้ยเออแล้วมันกินได้เราก็กินนะ
อ่ะ
เห็นปุ๊บอยากจับกินปั๊บเลย
ใช่ใช่ใช่อยากรู้ว่าเราอยากรู้ไงว่ามันอร่อยไหมมันเป็นแบบยังไงอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราก็ไม่เคยรู้อะเนาะเราก็เลยอยากรู้ว่ามันเป็นไง
100 โลนี้ 100 โลนี้เอาไปทำอะไรบ้างหลังจากนี้
กินก่อนเลยค่ะอันดับแรกอย่างที่สองก็แบ่งญาติพี่น้องอะไรเงี้ยเราก็จะขายด้วยอะไรด้วย
เรียบร้อยค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณ
เนี่ยเห็นบอกบางคนจับได้เป็น100 กิโลกรัมเลยนะ
โอ้โหเป็น100 กิโล
เป็น100 กิโลแล้วไม่เอาไปขายด้วยบอกจะเอาไปกิน
โอ้โหอันนี้มีปลานิลด้วยนะ
มีผสมอยู่ด้วย
มีผสมมีปลานิลด้วยเนี่ยเห็นเนี่ยครับนี่คือปลานิล
คือ น้ำมันเสียไงมันน็อกน้ำไงก็เลยต้องแบบหาอากาศ
ครับ ฮะ
หายใจไง
ครับ แล้วซึ่งต้องบอกว่าชาวบ้านเขาบอกว่าไม่เคยพบปรากฏการณ์นี้มากว่า30
ครับ
ปี ไม่เคยพบไม่เคยเห็นจะมาลอยคอประมาณเนี้ย
ก็ส่วนใหญ่แล้วเราจะเห็นตามต่างจังหวัด
ครับ
แต่นี่ในกรุงเทพอ่ะ
ฮะ แล้วมันอุดมไปด้วยปลาหมอคางดำอย่างเงี้ย
ส่วนใหญ่ปลาหมอคางดำก็มีปลานิลปะปนมา
ครับ ครับ
ปลาอะไรก็แล้วแต่
โอ้โห นี่ดูโอ้โหเป็นกระสอบ
นี่ฮะ เป็นกระสอบเลยบอกก็เป็น100 กิโลไง
ฮะ แล้วทางด้านท่านผู้ว่าชัชชาตินะฮะก็ส่งท่านกรณิตบัวจันทร์นะฮะผู้อำนวยการเขตราชเทวี
ครับ ครับ
ก็ได้มาดูสิครับมาสังเกตการดูสิครับว่าเกิดอะไรขึ้นในพื้นที่ราชเทวีแห่งนี้นะครับ
ครับ
ซึ่งต้องบอกว่าที่พบเนี่ยเป็นการกังวลใจของประชาชนและหน่วยงานของภาครัฐนะครับก็ได้พบปลาหมอคางดำเนี่ยจำนวนมาก30 ปีมีครั้งนะฮะเป็นเหตุการณ์ที่เป็นปัญหา ในระดับชาติเลยนะ
ครับ
ต้องบอกว่าเป็นระดับชาตินะครับซึ่ง ที่ตรงเนี้ยมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นประตูน้ำ
ครับ
นะครับเป็นประตูน้ำจะผันน้ำออกผันน้ำเข้าก็ต้องมีปลาเนี่ยที่หลุดรอดมาจากที่อื่นเนี่ย
ใช่
ก็จะมาอาศัยประตูน้ำมักกะสันเนี่ยซึ่งเป็นคลองกลางกรุงเนี่ย
ครับ
อยู่เนืองๆโอ้อันนี้พี่เขาได้แต่ปลานิลนะเนี่ย
อืม โอ้โหอันนี้ร้อยจมูกเลยนะ
อ๋อเป็นพวงเลยนะ
<laughs> ไม่ได้จับใส่ถุงนะเป็นพวงเลยนะ
ยิ่งกว่าพระสังอีกนะ
อันนี้น่าจะเป็นปลานิลนะเพราะตัวใหญ่
ยิ่งโอ้โหใช่
อ่า
แล้วก็เขาก็เอาแต่ปลานิลไปเหรอฮะ
ก็ปลาหมอไม่เอาเหรอ
หรือว่ายังไง ไม่เห็นเนี่ยปลาหมอลอยหัวเต็มไปหมดเลยเนี่ย
เออ ใช่
เห็นพี่เขาจับแต่ปลานิลน่ะ
แต่ผมว่าน้องโบครับเขาบางคนเขาเอาปลาหมอนะเขาคิดว่าเขากินได้เขาเอาอ่ะ
เอา ครับ ฮะ เหรอ
เอาไปอ่ะแต่ว่า ทางเจ้าหน้าที่บอกว่าน่าจะเอาไปทำลายมากกว่านะเอาทีนี้ผอ.เขตลงไปเนี่ยผอ.เขตราชทีวีลงไปแล้วยังไงอ่ะ
ครับ ฮะ ก็แกก็บอกว่ามาดูนะฮะมาดูว่าจะทำยังไงต่อไป
ไปสั่งการยังไง อ่า ครับ
ถ้าจะส่งน้ำไปยังเจ้าพระยาเนี่ย
เออ
มันก็อาจจะมีปัญหา
อืม
นะครับมันอาจจะมีปัญหาว่าปลาพวกปลาหมอคางดำสปีชีส์เอเลี่ยนพวกนี้
ครับ
อาจจะไปแพร่ระบาดในเขตของแม่น้ำเจ้าพระยาในเขตคลองแสนแสบ
ครับ
ก็กลัวตอนนี้ก็เอ้า
เอานี่ตัวอะไรเนี่ยเอามายังไงเนี่ย
ตัวเฮียก็มานะฮะ
<laughs> เออโอ้
ก็บอกว่าระบบนิเวศเนี่ยกลัวจะเสีย
ครับ
เดี๋ยวไปฟังเสียงท่านผอ.กันดีกว่าครับ
ครับ
ท่านผู้อำนวยการ เขตราชเทวีท่านจะว่าอย่างไงลองไปฟังเสียงกันครับ
ผอคะสรุปปลาที่มันมาอยู่ตรงนี้มันคือปลาอะไรแล้วมันหลุดมาได้ยังไงมาจากไหน
ก็โดยส่วนใหญ่ก็จะเท่าที่เห็นก็จะเป็นปลานิลเป็นส่วนใหญ่นะครับแล้วก็เท่าที่ตรวจสอบกับผู้ที่จับขึ้นมาได้เนี่ย ก็มีบางส่วนก็เป็นปลาหมอคางดำนะที่เรากังวลใจกันอยู่นะครับทีนี้ส่วนหนึ่งที่หลายคนสงสัยว่าทำไมจึงเกิด กรณีนี้ขึ้นมานะครับก็สอบถามจากสำนักระบายน้ำแล้วนะครับทางสำนักระบายน้ำเนี่ยเร่งลด น้ำนะครับนะเพื่อที่จะรองรับฝนที่จะมานะเพื่อที่จะป้องกันปัญหาน้ำท่วมนะครับกรณีที่ลดน้ำลงไปมากๆก็เกิดภาวะอาจจะเปลี่ยนแปลงต่างๆทำให้ปลาเนี่ยเกิดน็อกน้ำนะครับก็เกิดปัญหาขึ้นมานะอันนี้ก็เลยเป็นที่รับรู้ว่าพื้นที่ของเราก็มีปลาหมอคางดำอยู่บางส่วนนะครับอันนี้ก็คงจะต้องประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยดูแลทั้งกรมประมงทั้งทางด้านพื้นที่ที่ต้องช่วยกันนะครับก็มีการรถไฟนะครับทางเขตราชเทวีเองนะครับทาง สำนักการระบายน้ำนะเดี๋ยวก็จะต้องช่วยกันนะครับเพราะว่าประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะจับปลาเป็นนี่ปลาตายเนี่ยเราก็ เป็นสิ่งห่วงใยนะครับถ้าทิ้งไว้ก็เน่าเหม็นน้ำเสียไปอีกพรุ่งนี้ทางเขตก็จะเอานำเจ้าที่ฝ่ายรักษาความสะอาดมาช่วยในการที่จะเก็บปลาที่ตายออกไปก่อน
งานจากทางคลองอื่นๆในกรุงเทพด้วยไหมคะเพราะว่าคลองกรุงเทพมันเชื่อมถึงกันหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าพบจุดอื่นๆที่เป็นปลาแบบนี้มากน้อยขนาดไหน
ครับ ยังไม่มีแต่มีฝั่งธนที่ไปก่อนหน้านี้ที่เจอในฝั่งธนบุรีนะครับแต่ฝั่งพระนครเนี่ยถือว่าเป็นเขตแรกที่เราเจอในขณะนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเราจะได้ช่วยกันดูแลช่วยกันกำจัดก่อนแล้วก็เป็นนโยบายของท่านผู้ว่าที่กำชับเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับ
แปลว่าปลาพวกนี้ก็คืออยู่ในพื้นที่มาตั้งนานแล้ว แต่ว่าพอมันมีการลดระดับน้ำมันเลย เกิดปรากฏการณ์นี้ขึ้นมาเหรอคะ
เป็นไปได้เข้าใจว่าเป็นอย่างนั้นนะพอถ้าไม่มีเหตุนี้คงไม่รู้นะพอมีเหตุปั๊บเนี่ยเราก็เลยรับทราบข้อมูลก็ได้เป็นที่รับรู้ ครับคือตอนนี้ ปัญหามันไม่ได้เกิดจาก คือคนจับก็อาจจะปล่อยไปตามธรรมชาตินะตามธรรมชาตินะซึ่งส่วนใหญ่ก็เท่าที่ดูแล้วเนี่ยเขาก็จับปลาที่ค่อนข้างจะปลาน็อกน้ำจริงๆนะ
แสดงว่าตอนนี้เขตแค่ลงมาดูพื้นที่เฉยๆชาวบ้านที่จับก็ให้จับไป
ใช่ลงมาดูแล้วก็เดี๋ยว ประสานกับทาง เนื่องจากว่ามีเรื่องปัญหาปลาหมอคางดำก็ต้องประสานกรมประมงในการที่จะดำเนินการ
ท่านผอ.ก็บอกว่าจุดที่พบแรกๆอ่ะนั่นก็คือฝั่งธนแล้วก็ฝั่งพระนคร
อืม ครับ ครับ
นะฮะก็จะเจอพบปลาหมอคางดำเนี่ยเป็นจุดแรกๆฮะต้องบอกว่าที่เราคุยกันนะฮะ
อืม อ่า
โต๊ะดินเนอร์เมื่อคืนของพรรคร่วมรัฐบาลจากปากคางย่าง
อ่า อ่า
อาจจะเอาปลาหมอคางดำเนี่ยไปเผาเกลือ
อ่า โอ้โห้
โอ น่ากินไหมฮะ
เขาจะกินหรือเปล่าไม่รู้นะ
เสิร์ฟให้ท่านนายกและก็ท่านรัฐมนตรีต่างๆ
กินใช่ไหม
ได้ริมรองกันครับ
เออ
ว่าเป็นยังไงบ้างว่าเป็นยังไงบ้างปลาบ้านเราเป็นยังไง
เออไม่แน่นะ
โอ้
แต่ต้องฝากไปถึงผอ.กรณิตนะ
ฮะ
เมื่อทราบเรื่องแบบนี้แล้วเนี่ยท่านจะลงไปบริหารจัดการอย่างไรต้องรีบเลยนะ
ครับ
ไม่ใช่เอาปลาไปให้คณะครม.นายกไม่ใช่นะหมายถึงว่าท่านจะจัดการยังไงต้องรีบนะท่านลงไปวานไม่ใช่ท่านลงไปดูอย่างเดียวนะ
ครับ
มันนั้นเดี๋ยวถ้าเกิดมันเล็ดลอดออกไปน้ำเจ้าพระยาไปเนี่ย
เรียบร้อยเลย
มันก็จะไปแพร่พันธุ์ขยายอีก
ขยายผลต่อโอ้โห และปลาอื่นๆนะปลาที่หายากลูกปลา
อ่า
นิลปลาช่อน
อืม
ก็ถูกปลาหมอคางดำกินหมดเพราะว่ามันดุร้าย
ใช่ ใช่
ลักษณะมันดุร้ายแล้วก็แพร่ขยายเร็ว
คือปลาหมอคางดำเนี่ยเป็นปลาหมอที่กินพืชกินสัตว์ด้วย
ไว ใช่กินสัตว์ด้วยกันกินลูกปลาครับ
อ่า กินลูกปลาด้วย อ่า
ก็อย่างนี้ระบบนิเวศเสียหมด
เสีย